เจริญพรศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามาร์คสองโลกและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เรามีบรมครูผู้ยิ่งใหญ่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นต้นแบบของเราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่เมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ได้เสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา1 พรรษาแล้วก็เสด็จลงมาที่เมืองสังคสนคร วันนั้นมีเหตุการณ์สำคัญคือ พระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดสามโลกนรกสวรรค์ แล้วก็มนุษย์ให้เห็นกันหมดเพื่อให้พิสูจน์ว่าธรรมะ ที่เป็นธรรมะละเอียด ในโลกละเอียดนอกเหนือจากที่ตามนุษย์เห็นเนี่ยมันมีอยู่จริงตามคำ สั่งสอนของพระองค์ท่าน ก็ให้เราละชั่วทำดีทำใจผ่องใสดำเนินตามท่านไป ท่านเป็นต้นแบบในการ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เราเองเกิดมาหลังจากที่ ท่านปรินิพพานไปแล้วเกือบ 2,600 ปีณ โอกาส วันแม่แห่งชาติเวียนมาให้เราระลึกถึงแม่ของเราเป็นหลักแล้วก็บุคคลที่มีบุญคุณเทียบเคียงพ่อแม่ ก็คือแม่ของแผ่นดินคือองค์สมเด็จพระพันปีหลวงได้สละความสุขส่วนตัวทุ่มเทโครงการต่างๆเดินเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 จนเรามีมรดกแห่งการดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียง และเมื่อยุคโควิดมานี้เศรษฐกิจพอเพียงได้สร้างคุณค่าให้เราทุกคนจึงกลับมา ดูแลตัวเอง อยู่กับบ้าน ทำงานที่บ้าน นั่งสมาธิ ภาวนา มรรคส่องโลก1มรรคส่องโลก2มรรคส่องโลก3ไปจนถึงมรรคส่องโลก176ครั้งแล้วก็ส่งพลังบุญบารมีเนี่ย ให้สำเร็จแก่แม่ของเราในวาระโอกาสเดือนแห่งวันแม่นี้สาธุอนุโมทนาให้ทุกท่านได้บุญได้บารมีด้วยกันเทอญ
วัดนี้คือวัดป่าดอนโพนทอง วัดแห่งนี้ก็เดิมทีก็เป็นวัดที่เก่าแก่มา ร่วม 20-30 ปีแล้ว สภาพก็เป็นป่าชุมชนดั้งเดิม จะว่าไปก็เป็น ป่าช้าเก่า ของชาวบ้านโนนสูงแล้วก็หมู่บ้านในละแวกใกล้เคียงแห่งนี้ส่วนของอัตนาภาพนี้เองก็ บังเอิญในปีนี้เนี่ยได้ติดตามพระอาจารย์มาร์คสองโลกมาที่วัดสุทธาวาสบ้านโนนสูงก็จึงได้นิมนต์พระให้มาจำพรรษาที่นี้
วัดป่าที่นี่นะคะ มีแม่ชีทั้งหมด 3 ท่านเจ้าค่ะ แม่ชีทุกท่านก็ช่วยกันพัฒนาวัดนะคะ อย่างที่เห็นก็คือทำความสะอาดอาคารสถานที่ศาลา แล้วก็ช่วยกันกวาดใบไม้ ให้มันสะอาดสะอ้านน่าอยู่เจ้าค่ะ ช่วงเช้าก็กิจกรรมทำวัดเช้านะคะ แล้วก็จะมีบ้างตอนเช้าที่แม่ชีก็ตื่นมาเดินจงกรมกันเจ้าค่ะ
บ้านโนนสูงของเราเป็นบ้านเล็กๆและกำลังก่อสร้างวัดป่าดอนพลทองตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษโชคดีเป็นโอกาสโชคดีของพี่น้องชาวบ้านโนนสูงได้มีพระอาจารย์มาร์คสองโลกมาช่วยครับแล้วก็พี่น้องเราก็สามัคคีกัน ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิดโรคโควิด -19 ก็มีพี่น้องมาบ้างไม่มาบ้าง ก็มาช่วยกันสร้างครับกับผมในนามผู้นำหมู่บ้านขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมที่ผ่านมาขอกราบขอบคุณครับ